ทรง Raptor นะครับเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุพิเศษเป็นวัสดุ composite เข้าออฟโรดนะครับเพิ่มทัศนวิสัยด้านข้าง เราสามารถมองเห็นสิ่งของที่อยู่ด้านข้างจะเป็นเหว ขอนไม้ก้อนหินนะครับเรากด Cruise Control แล้วก็กด Adaptive Cruise Control รถมันจะรักษาระยะห่างเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในว่ามันทำงานยังไงนะครับ ไดชาร์จนะครับตัวนี้ทำงาน ให้พละกำลังถึง 250 แอมป์นะครับ Internal Bypass คุณผู้ชมเป็น monotube ระบบ Internal Bypass นะครับ ถ้าเกิดไฟหน้าเป็นออโต้นะฮะ ปกตินะครับ โหมดสปอร์ตมีให้ด้วยนะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel James Gorn 007 นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์เช่นเคยนะครับวันนี้ผมพามาดูเจ้าไดโนเสาร์นะครับตัวนี้เป็นเจ้า Raptor นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรพร้อมกับเกียร์ e-shifter 10 speed นะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ อ่ะมาดูไดโนเสาร์ตัวนี้ครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,769,000 บาทแต่เป็นสีพิเศษครับคุณผู้ชมเพิ่มขึ้นมาอีก 10,000 บาทคือสีเทาของเกอร์เกนั่นเองนะครับเป็น 1,779,000 บาทเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับคุณผู้ชมว่ามีอะไรกันบ้างครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนครับ <coughs> ด้านหน้านะครับเป็น กระจังหน้าทรง Raptor นะครับเดิมโรงงานนะครับตัวนี้เป็นวัสดุพิเศษเป็นวัสดุ composite นะครับเป็นวัสดุพลาสติกชนิดพิเศษนะครับ มีความทนทานสูงนะครับแล้วก็แข็งแรงมากนะฮะ มันจะไม่เกิดริ้วรอยนะครับไม่เหมือนตัวกระจังหน้าที่ใส่ ที่แปลงเป็นพวกรุ่น Next Gen อะไรนะครับนี่คือ Raptor ตัวนี้แท้นะครับกระจังหน้าแท้นะครับมาพร้อมกับกล้องหน้า 360 องศานะครับตัวนี้ถ้าเป็น Raptor มันจะอยู่ด้านบนนะครับถ้าเป็นตัวที่เราแต่งเป็นกระจังหน้าแต่งมันจะอยู่ด้านล่างใต้ตัวหนังสือตัวนี้นะครับนี่คืองานแท้นะครับจะไม่มีไฟ mini light นะครับจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ไฟหน้าเป็น Bi-Matrix LED คุณผู้ชมนะครับเป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะครับมาพร้อมกับ Daylight ทรง C-Clamp นะครับ เป็น signature ของ Ford เลยนะครับ ตัวนี้นะครับไฟหน้าจะเป็นลูกแก้วนะครับลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับ2ดวงนะครับตัวบนจะเป็นไฟสูงนะครับตัวข้างล่างจะเป็นไฟต่ำนะครับแล้วก็มีเพิ่มไฟส่องสว่างด้านข้างเวลาเรา เลี้ยวนะครับตัวนี้เวลาเราหักล้อเลี้ยวนะครับความเร็วไม่เกิน40นะครับมันจะ pan <coughs> ลำแสงมาทางนี้เลยคุณผู้ชมนะครับในกรณีที่เราเข้าป่าหรือเข้าออฟโรดนะครับเพิ่มทัศนวิสัยด้านข้างเราสามารถมองเห็นสิ่งของที่อยู่ด้านข้างจะเป็นเหวขอนไม้ก้อนหินนะครับจะมองได้ชัดเจนนะครับถ้าไม่มีไฟตัวนี้นะครับลูกค้าอาจจะเปิดกระจกแล้วก็มองออกมานะครับแต่ตรงนี้ไม่ต้องแล้วครับฟอร์ดก็จัดมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับไฟในมุมเลี้ยวของมุมล้อนะครับ ไฟหน้าตัวนี้นะครับ ในกรณีที่เพื่อนร่วมทางเราขับรถไปต่างจังหวัดนะครับ เพื่อนร่วมทางขับรถสวนมานะครับ ต่างจังหวัดเนี่ยกรณีที่เราไปคันเดียวมืดๆเนี่ยไฟสูงมันจะทำงานให้อัตโนมัตินะครับ มันจะ มองแล้วว่ามันจะไม่มีรถสวนทางมา ไฟสูงจะตบขึ้นอัตโนมัตินะครับ แต่พอกรณีที่รถสวนทางมานะครับ ในระยะ 700 เมตร ไฟรถเพื่อนร่วมทางสาดมาโดนฝากระโปรงมาโดนกระจกบานหน้านะครับ ไฟสูงตัวนี้มันจะปิดให้อัตโนมัตินะครับคุณผู้ชม ยกตัวอย่างนี้ครับ นี่เป็นไฟสูงนะครับ เปิดมาพอรถสวนทางมา มันจะ dim ลงปิดให้เลย แต่ด้านนู้นยังติดนะครับ แต่พอรถผ่านไปเรียบร้อย มันจะเปิดสว่างให้ปกตินะครับ นี่คือความฉลาดที่ฟอร์ดเขาจัดมาให้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งในกรณีที่เราขับรถตามหลัง รถคันข้างหน้านะครับ เปิดไฟสูงนะครับ ถ้าเป็นรถปกติไฟสูงนี่มันจะยิงเข้ารถคันข้างหน้าถูกไหมฮะ แต่ฟอร์ดไม่ใช่นะครับฟอร์ดมันจะ pan ออกข้างครับคุณผู้ชม pan ออกข้างเพื่อไม่ไปแยงตาหรือเข้าไปที่กระจกมองหลังของรถคันข้างหน้านะครับ มันจะคำนวณของมันเองเลยนะครับ นี่คือไฟสูงนะครับ ไฟต่ำก็ปกติครับ เวลาเราสตาร์ทรถนะครับ มันจะ calibrate หาองศาของมุมถนนลำแสงที่ยิงออกไปโดนถนนเนี่ยครับ ไฟลูกแก้วข้างล่างมันจะปรับซ้ายขวานะครับ ไฟสูงข้างบนเนี่ยจะปรับขึ้นบนนะครับ เหมือนรถยุโรปเลยคุณผู้ชมนะครับ มันจะหา calibrate องศาของมุมถนนนั้น แล้วเพื่อจับลำแสงเวลาเราขับขี่นั่นเองนะฮะ นี่คือไฟหน้าแบบ Bi-Matrix LED ตัวนี้จะอยู่ในพวก Stormtrak นะครับ Next Gen Stormtrak Next Gen Wildtrak นะครับ หรือพวก Everest Titanium Everest Wildtrak นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ Bi-Matrix LED นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นต่ำลงมาก็จะเป็นแบบ Multi Reflector อีกแบบหนึ่งนะครับ กันชนหน้าได้ทำการปรับเปลี่ยนครับ ตัวนี้เป็นของ Hamer นะครับ รุ่น Atlas นะฮะ <coughs> มีไฟ Daytime Running ด้วยนะครับ ไฟ จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ข้างในนะครับ เปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ถ้าขับปกติก็จะเป็นไฟสีขาวปกตินะครับ Adaptive Cruise Control ตัวนี้ยังติดมาให้นะครับ เพราะว่า Hamer เขาจะใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดของเซ็นเซอร์ 6 จุดนะฮะ นี่ฮะ มันจะไม่บังเลยนะฮะ เซ็นเซอร์เนี่ยผู้ชมดูนะฮะ คือมันลงตัวเฉพาะของมันเลย Adaptive Cruise Control ตัวนี้ก็คือการรักษาระยะห่างเอง ขับเอง เบรกเอง อัตโนมัติจนถึงระยะหยุดนิ่งหรือ Stop and Go นั่นเอง ยกตัวอย่างง่ายๆ ในกรณีที่เราขับรถไปต่างจังหวัดนะครับ ระยะทางยาวๆนะครับ รถโล่งๆ แล้วมีรถคันข้างหน้าอยู่คันหนึ่งคันหน้าขับอยู่ประมาณ 120 กิโลเมตร เราขับอยู่ 100 กิโลเมตร เรากด Cruise Control แล้วก็กด Adaptive Cruise Control รถมันจะรักษาระยะห่างเองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในว่ามันทำงานยังไงนะครับ มันจะมี 1 ขีด 2 ขีด 3 ขีด 4 ขีดนะครับที่รักษาระยะห่างนะครับ มันจะเราแค่ประคองพวงมาลัยนะครับ รถมันจะวิ่งตามมันเองครับ วิ่งตามมันเองเลยนะครับ คันหน้าเร่งเราเร่ง คันหน้าชะลอ เราชะลอ คันหน้าเบรก เราเบรกจนถึงระยะหยุดนิ่ง นี่คือ Adaptive Cruise Control นะครับทำงานร่วมกับกล้อง ADAS ที่อยู่ด้านบนนะครับ กล้องที่จับสิ่งกีดขวางนะครับ หรือเป็นเซ็นเซอร์ในกรณีที่มี วัตถุสิ่งของตัดหน้ารถนะครับ มันจะ เบรกให้เราเองอัตโนมัติในความเร็วที่ไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็เป็น lane centering ด้วยนะครับ เวลาเราขับไปนะครับ กล้องตัวนี้มันจะจับเลนนะครับ เลนสีขาว ของถนนนะครับ กรณีที่ลูกค้าขับรถในระยะเวลาที่แบบว่านานๆ เกิดอาการเมื่อยล้า สายตาเมื่อยล้า มีการเบี่ยงออกนอกเลนนะครับ ตัวกล้องตัวนี้ครับ lane centering มันจะดึงรถกลับมาให้อยู่ในเลนนะครับเราจะทำให้เรารู้เลยว่าเฮ้ยรถมันออกนอกเลนนะครับ เราต้องจอดพักร่างกายหรือว่า เช็ดหน้าเช็ดตาสักแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะให้เขาเรียกว่า สติหรือสมรรถนะ ร่างกายเราเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ไม่งั้นก็ง่วงมากก็จอดไปเลยคุณผู้ชมนะครับ แต่ตัวนี้มันช่วยได้ดึงเข้ามาในเลนนะครับ หรือเข้าป่าไปเขาใหญ่มามีเก้งกวางช้างเชิงตัดหน้านะครับในความเร็วไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเลนนี้เมื่อจะจับว่ามีสิ่ง กีดขวางอยู่ข้างหน้า มันก็จะเบรกให้เราอัตโนมัตินะฮะคุณผู้ชมนี่คือความปลอดภัยที่ Ford ได้ เอามาให้ในรถเจ้า Raptor ตัว 2.0 ลิตรดีเซลตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันบ้างครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาห้องเครื่องให้ดูครับ ดูหน้าตาห้องเครื่องนะครับคุณผู้ชม สังเกตนะครับ เครื่องยนต์จะจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบแล้วก็สวยงามมากนะครับ เครื่องยนต์จะอยู่ต่ำกว่าตัว body รถนะฮะ แล้วก็กระทบเข้าไปด้านหลังนะครับ ในกรณีที่ผมจะพูดทุกคลิปเลยว่า เวลาเกิดอุบัติเหตุจากด้านหน้า หรือการชนจากด้านหน้านะครับ มันจะไม่ถึงตัวเครื่องยนต์จะไม่ไปทำลาย เครื่องยนต์นะครับทำให้เกิดความเสียหายเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยใส่กันชนเหล็ก Hamer แล้วนะครับ Ford ก็รู้อยู่แล้ว body โคตรแข็งคุณผู้ชม แข็งแรงมากใส่กันชนเหล็กครับอีก ไม่มีทางที่ว่าจะถึงแน่นอนนะครับ แต่ว่าไม่เกิดดีกว่านะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรคุณผู้ชมนะครับ bi-turbo หรือเทอร์โบคู่ทำงานในรอบต่ำแล้วก็รอบสูงนะครับ ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์ e-shifter 10 speed นั่นเองนะครับมาดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์จะเป็นบล็อกแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะครับ มีฝาครอบเครื่องนะครับ เป็นโฟมชนิดพิเศษที่ Ford ได้ผลิตมาเพื่อซับเสียงแล้วก็ซับความร้อนนะครับ Ford จะ ไม่มีความร้อนเขาเรียกว่ากระจายไปทั่วห้องเครื่องนะครับทำให้แอร์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ โดดเดี่ยวเลยแอร์ของ Ford จะเย็นเร็วมาก เปิดไม่ถึง 10 นาที เอ้ยขอโทษไม่ถึง 10 วิคุณผู้ชม เย็นแล้วนะครับทำงานเร็วมากแล้วเย็นจริง ๆ นะครับ มีฮีตเตอร์ให้เรียบร้อยไม่ต้องกลัวนะครับ เทอร์โบจะอยู่ด้านนี้ครับ เป็น bi-turbo หรือเทอร์โบ2ลูกที่ผมบอกไปทำงานในรอบต่ำและรอบสูงมันดียังไง มันดีที่กรณีเวลาลูกค้า Kick down หรือกระแทกคันเร่งเข้าไปเนี่ยครับรอบต่ำทำงานแล้วก็ต่อเนื่องกับรอบสูงๆนะครับเทอร์โบก็จะทำงานไปทีละลูก รอบต่ำ ลูกเล็กทำงานก่อนเป็น turbocharger เพราะรอบสูงปุ๊บเปลี่ยนเป็นเทอร์โบแปรผันนะครับควบคุมโดย step motor ทำงานต่อเนื่องมันจะไม่ต้องรอ boost เพราะว่ามันควบคุมโดย step motor นั่นเองนะครับเหยียบแล้วมาเหยียบแล้วมาขับขี่สนุกขับขี่ง่ายมากคุณผู้ชม เบรกเป็น electronic brake booster ครับตัวนี้เป็นเบรกไฟฟ้านะครับทำงานควบคู่กับกล้อง ADAS นะครับ lane centering นะครับหรือเซ็นเซอร์เพราะว่าตัวนี้มันสามารถถอยจอดอัตโนมัติได้ด้วยถอยเข้าซองถอยเลียบข้างนะครับ การจ่ายน้ำมันเบรกก็ไม่เหมือนกับเบรกเป็นหม้อลมนะครับในโหมดต่างๆ ในการขับขี่ของ Ford นะฮะมันจะมีด้วยกัน 6 โหมดนะครับแต่ละโหมดจะจ่ายน้ำมันเบรกไม่เหมือนกัน ลากจูงก็จะจ่ายน้ำมันเบรกหนาหน่อย โหมดปกติหรือโหมด eco ก็จะจ่ายบางหน่อยนะครับแล้วแต่ทาง ECU มันจะคำนวณของมันอัตโนมัติลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับน้ำมันเบรกจะจ่ายของมันให้เองอัตโนมัตินี่คือเบรกไฟฟ้านะครับ เขาเรียกว่าสะดวกสบายแล้วก็ smooth เวลาไม่มีหัวทิ่มแน่นอนนะครับคุณผู้ชมนะครับ น้ำหล่อเย็นอยู่ด้านนี้นะครับกระปุกใส่น้ำยา ตัวปัดน้ำฝนอยู่ด้านนี้กรองอากาศตรงนี้นะครับตัวดูดอากาศเข้าเทอร์โบอยู่ตรงนี้นะครับ หม้อน้ำของ Ford ตอนนี้ได้ปรับเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับตัวนี้ทำงานโดยพัดลมไฟฟ้านะครับควบคุมโดยตัวรีเลย์นะครับแยกการทำงานกับเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะมีสายพานมูเล่ที่อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมเห็นไหมฮะตรงนี้จะเป็นพื้นที่ว่างนะฮะ สายพานมูเล่จะไม่มีอีกแล้วนะครับ มันทำให้พัดลมหม้อน้ำเนี่ยไม่ไปฉุดแรงของเครื่องยนต์แล้วนะครับทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพนะครับแยกทำงานใครทำงานมันนะครับการระบายความร้อนในกรณีลูกค้าขับรถไกลๆหลายๆชั่วโมงหรือหลายๆกิโล ลูกค้าไม่ต้องเข้าปั๊มแล้วก็วอร์มเครื่องสักพักหนึ่ง10 นาที 15 นาทีแล้วก็ดับนะครับลูกค้าดับเครื่องได้เลยคุณผู้ชม แต่พัดลมหม้อน้ำก็ยังทำงานเหมือนเดิม นะครับจนมันได้อุณหภูมิที่คงที่หรืออุณหภูมิที่ฟอร์ดเขากำหนดมานะครับมันจะดับของมันเองลูกค้าไม่ต้องตกใจว่าดับเครื่องแล้วทำไมพัดลมหม้อน้ำยังทำงานนี่คือปกตินะครับแบตเตอรี่เป็นแบบ AGM คุณผู้ชมของโฟโมโคเป็น แบบกึ่งน้ำกึ่งเจลนะครับตัวนี้มีโครงกิจที่ป้องกันการกระเฉาะของเหลวด้านในที่กระเด็นออกมาในกรณีที่ลูกค้าขึ้นออฟโรดหรือขึ้นเขามีการเอียงของตัวรถอย่างมากๆ แบบเอียงสูงๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าของเหลวที่อยู่ด้านในเนี่ยจะกระเด็นออกมาทำลายชิ้นส่วนในห้องเครื่องยนต์นั่นเองนะครับจ่ายไฟลึกจ่ายไฟนิ่งจ่ายไฟอยู่ที่ 800 CCA เลยทีเดียว ทำงานคู่กับตัว ไดชาร์จครับคุณผู้ชม ไดชาร์จนะครับตัวนี้ ทำงาน ให้พละกำลังถึง 250 แอมป์นะครับมากที่สุดในบรรดารถบ้านในขณะนี้แล้วเยอะที่สุดแล้วจ่ายไฟเขาเรียกว่า เสถียรมั่นคงมากนะครับ เจ้าแรปเตอร์จะมีกล่องฟิวส์พิเศษคุณผู้ชม นี่จะมีกล่องฟิวส์เล็กๆตัวนี้นะครับมันจะทำงานเดี๋ยวมันจะ พ่วงเข้าไปคู่กับสวิตช์เครื่องบินที่อยู่บนเพดานนะครับบนหัวผู้ขับขี่เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับตัวนี้ในกรณีที่ลูกค้าจะอัปเกรดเป็นไฟสปอตไลท์หรือจะเป็น winch ตัวนี้ใส่ winch มาด้วย นะฮะตัวนี้เป็น winch นะครับ 12,000 ปอนด์นะครับตัวนี้เป็น winch เชือก นะครับ 12,000 ปอนด์ติดซ่อนอยู่ด้านในกันชนเลยนะครับตัวนี้ก็จะใช้ฟิวส์อยู่ในกล่องนี่แหละครับไม่ต้องไปเดินสายไฟเพิ่มหรือไปติดตั้งอะไรเพิ่มทั้งสิ้นนะครับ กล่องฟิวส์ตัวนี้นะครับตัวเล็กๆเนี่ยฮะ กล้องมาดูครับ กล่องฟิวส์เล็กๆเนี่ยมันจะมีฟิวส์อยู่ข้างในนะครับมี 30 แอมป์ 35 แอมป์ 25 แอมป์ 15 แอมป์นะครับแล้วแต่ว่าการใช้ ไฟของอุปกรณ์เสริมนั้นๆนะครับเป็นสปอตไลท์เป็น winch หรือเป็นอุปกรณ์อะไรที่ใส่เพิ่มขึ้นมาเราไม่ต้องวายสายไฟไปติดสวิตช์อะไรแล้วแค่เสียบจ้ำเข้าตัวนี้ มีสวิตช์อยู่ด้านในเรียบร้อยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับห้องเครื่องก็อยู่ประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างครับมีอะไรบ้าง ลูกค้าได้เปลี่ยนล้อนะครับ แล้วก็ใส่ล้อ เป็นขอบ 20 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อเวกนะครับ VF03 นะครับแล้วก็ยางเป็น BF Goodrich ด้วยนะครับตัวนี้ขอบ 20 นะครับ 275 55 R20 เพิ่มความสวยงามนะครับเบรกเป็นเบรกเดิมนะครับช่วงล่างพิเศษอีกตัวนี้ช่วงล่างเป็นเขาเรียกว่าเป็นของ Fox นะครับ ช่วงล่างเป็นของ Fox นะฮะ นี่คุณผู้ชมสีส้มอย่างนี้เลยนะครับ เป็น internal bypass คุณผู้ชมเป็น monotube ระบบ internal bypass นะครับถ้าจะเป็นตัวเครื่อง 3,000 จะเป็น internal lightweight นะครับเอ้ยโทษ internal light valve นะฮะเป็นตัวที่แบบเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นปรับเป็นไฟฟ้าปรับหนืดอะไรได้ด้วยนะครับ สมรรถนะในตัว 3,000 ก็จะดียิ่งกว่านี้นะครับราคาก็อัปเกรดไปเป็นตัวเครื่องเบนซิน 3,000 นะครับสมรรถนะก็ค่อนข้างสูงเอามันเลยคันนั้นขับมันเลยทีเดียวนะฮะ ปีกนกนะครับเป็น double wishbone แต่ตัวนี้พิเศษไม่เหมือนกับตัว Wildtrak หรือตัว Stormtrak นะครับหรือ Next Gen ทุกรุ่นเพราะว่าเป็น นี่ครับอลูมิเนียมอลลอยชนิดเบานะครับแต่มีความทนทานสูงมากจะเป็น สีแบบนี้เลยสีบรอนซ์เงินนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นช่วงล่างเดิมของเจ้า Raptor 2.0 นะครับ เป็น monotube นะฮะสวยงามมากนะครับสมรรถนะไม่ต้องกลัวนะครับ สกู๊ปด้านบนตัวนี้ไม่ได้ติดแบบสวยๆตัวนี้ใช้งานได้จริงครับระบายความร้อน ได้จริงๆนะครับ Raptor จะมีอยู่ตัวเดียวที่มีรุ่นนี้ออกมานะครับ มาถึงด้านข้างนะครับชุดเหล็กนะครับตัวนี้เป็นบันได เหล็กของ Hamer นะครับพร้อมตัวกันลื่น <coughs> ให้มาเรียบร้อยนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าเวลา รองเท้าติดโคลนเวลาเข้าป่าจะลื่นนะครับเพราะเรายิงทรายให้เรียบร้อยแล้วนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับพร้อมกับกล้อง360องศาเช่นเดียวกันตัวนี้กล้องรอบคันนะครับ มีระบบกันชนกระจกด้วยนะฮะตัวนี้นะพับได้ไหมครับเข้าป่าหรือมอไซค์ชนคุณผู้ชมนะครับไม่ต้องกลัวมันหักเพราะว่ามันไม่มีเกลียวนะครับแล้วก็มี Blind Spot Mode ที่แจ้งเตือนการแซงจากด้านข้างมาด้วยนะฮะ นี่ฮะ Blind Spot Mode นะครับ เวลากรณีที่รถมาจาก ด้านข้างนะครับลูกค้าจะเปลี่ยนเลนมันจะแจ้งเตือนเลยนะครับว่าห้ามเปลี่ยนเลนเป็นความปลอดภัยอีกหนึ่งอย่างของ Ford นะฮะประตูเป็น keyless นะครับเวลาเราเปิดเราก็ล้วงมือไปนี่เราก็เปิดได้เลยเวลาล็อกเราก็กดปุ่มตรงนี้นิดนึงนะครับมันก็จะล็อกเองอัตโนมัติแค่กุญแจอยู่กับตัวนะครับ ด้านหลัง ใส่ roll bar ของ Hamer เช่นเดียวกันครับ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้รุ่นปืนกลเลยนะครับ ยอดฮิตนะครับ มี roller shutter ด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ ของ Hamer เช่นเดียวกันนะครับ เป็นไฟฟ้านะฮะ นี่สัมภาระอยู่ด้านในเราสามารถเก็บได้แล้วครับพอรถล็อกมันก็ล็อกนะครับ ไม่มีกุญแจด้านท้ายนะครับ มันจะสไลด์ให้เอง เปิดเองปิดเองได้เลยคุณผู้ชมนะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะครับล้อเป็นขอบ 20 นะครับ โช้คเป็น Fox เป็น monotube นะครับ ตัวนี้มันไม่มีแหนบนะคุณผู้ชม <coughs> Raptor จะไม่มีแหนบนะครับ นี่ฮะโช้คอัพก็จะเอียงประมาณ 35 องศา ประมาณนั้นนะครับกะประมาณเอานะครับ มันจะเป็นเฉียงๆหน่อยนะครับ เพิ่มเขาเรียกสมรรถนะในการขับขี่หรือการเข้าโค้งได้ดียิ่งขึ้นนะครับล้อขอบ 20 เป็นเวกเช่นเดียวกันไซส์เดียวกันขนาดเดียวกันนะครับ ไฟท้ายเป็น LED เต็มระบบนะครับ ตอนนี้ใส่ไฟฝาครอบเขาเรียกว่าตัวครอบไฟท้ายให้เรียบร้อยนะครับ มี Blind Spot Radar แจ้งเตือนในกรณีที่ลูกค้าเข้าไปจอดในปั๊มนะครับ แล้วก็มีรถเขาเรียกว่าขนาบซ้ายขวาเลยคุณผู้ชมนะครับ รถขนาบซ้ายขวานะครับ เราจะถอยออกมานะครับ รถมีด้านนี้ รถมีด้านนี้นะครับ แน่นอนคนขับมองไม่เห็นแน่นอน มีมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานวิ่งผ่านมาจากนี้ฮะวิ่งผ่านมาอย่างนี้นะครับ มันจะเบรกให้คุณผู้ชมเองในระยะไม่เกินความเร็วไม่เกิน 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยมาปุ๊บมันจะเบรกให้เลย เพราะว่ามีสิ่งตัดหน้า เอ้ยตัดข้างหลังมานะครับ มันจะเบรกให้เองเลยนะครับ นี่คือความฉลาดของ Blind Spot Radar นะครับ กันชนหลังเป็นกันชนเหล็ก Hamer เช่นเดียวกัน เซ็นเซอร์ 6 จุดมีให้ครบเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับ พร้อมกับตัวไฟ LED เวลาถอยหลังนะครับ หูลากโอเมก้า 2 ชิ้นนะครับ นี่ติดตั้งมาให้ตัวหัวบอลเวลาลากจูง ใส่เพิ่มให้นี่กรณีลูกค้าเขาเรียกว่ามี activity เข้าปงเข้าป่าลากลงลากเรือรถบ้านได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ให้มาพร้อมเรียบร้อยแล้วกับชุดเหล็กรอบคันของ Hamer นั่นเองนะครับ Raptor เราก็ยังมีให้อยู่นะครับ กล้องถอยเรามีให้นะครับ ฝาพระองค์ท้ายเอ้ยฝาท้ายนะครับ มีระบบ Easy Lift ให้เรียบร้อยนะครับ ผ่อนแรงนะครับ มีน้ำหนักเบานะครับ และอีกอย่างหนึ่งจะมีไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ มีนี่ฮะปลั๊กนะครับ เป็นที่เสียบตัวจุดบุหรี่แล้วก็ปลั๊กสามตานะครับ220 230โวลต์มีให้นะครับปลั๊กตัวนี้นะครับ ภายนอกก็อยู่ประมาณนี้คุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้าง ดูด้านหลังก่อนเลยนะครับ ด้านหลังเบาะนะครับ เป็นคลิปแดงนะครับ เป็น signature ของเจ้า Raptor นะครับ สวยงามมากนะครับ มีแอร์หลังให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีตัวชาร์จให้เหมือนเดิมนะครับ Type A Type C แล้วก็ปรับแอร์ได้นะครับ มีตัวปลั๊กสามตาให้เหมือนเดิมนะฮะ นี่แอร์ลงแอร์หลังเรามีให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม ด้านหน้าครับเบาะคู่หน้านะครับเป็นไฟฟ้านะครับปรับได้8ทิศทางนะครับคู่หน้า สบายๆเลยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ 100% นะครับ เบาะข้างหลังปักเป็น Raptor นะฮะนี่ครับคุณผู้ชมนี่สวยงามเบาะเหมือน bucket seat นะครับเขาเรียกว่า กึ่งนี่คุณผู้ชม มันจะมี Alcantara ข้างๆด้วยนะครับกันลื่น ตัว ผ้ากลางตรงนี้เป็นหนังนะครับแล้วตรงข้างนี่เป็น Alcantara นะครับสวยงามมากพวงมาลัยนะครับมีสัญลักษณ์ของ Raptor ด้ายแดงเพิ่มความสปอร์ตหรูหรานะครับ paddle shift มีให้นะฮะคุณผู้ชมนี่ นะครับมี paddle shift ด้วยนะครับเห็นไหมครับเหมือนรถสปอร์ตเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับเราสามารถควบคุมเกียร์ได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพามาดูขออนุญาตถือกล้อง push start มีให้นะฮะ ไฟหน้าเป็นออโต้นะฮะ นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็อยู่ประมาณนี้ครับผู้ชมมีแสดงอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะแตกต่างกับเจ้าตัว Wildtrak นะครับมีแบตเตอรี่โชว์ให้ด้วยแล้วก็น้ำมันในถังนะครับถ้าเป็นตัว Wildtrak ก็จะน้ำอุณหภูมิหม้อน้ำน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ น้ำมันในถังวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ เป็นดิจิตอล 100% คุณผู้ชม นะฮะคุณภาพน้ำมันเครื่องเราแจ้งเตือนได้ด้วยนะครับ ว่า 100% แน่นอนนะครับ แรงดันลมยางนะครับตรวจจับแรงดันลมยางมีหมดนะครับข้อมูลทุกอย่างนะครับ นะครับ หน้าจอคอนโซลกลางเป็น 12 นิ้วนะครับรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับเกียร์เป็น e-shifter 10 speed นะครับหัวเกียร์สั้นๆบวกลบตรงนี้ได้หรือที่ Paddle Shift ตัวนี้ได้นะครับเราจะกดมาที่ตัว M แล้วก็เราจะสามารถขับขี่ในโหมด manual ได้นะครับเบรกมือไฟฟ้ามีให้นะครับระบบ ถอยจอดเองอัตโนมัติ Traction Control นะครับ ขับ4ออโต้นะครับมีให้หมดเลยนะครับ 4A เนี่ยครับ ขับ2นะครับจะเปลี่ยนให้นะครับ4 High 4 Low ตรงนี้มีให้หมดเลยนะครับ สวยงามมากนะครับโหมดขับขี่ก็ปรับอยู่ที่นี่นะครับ โหมดปกตินะครับ โหมดสปอร์ตมีให้ด้วยนะฮะ <coughs> โหมดถนนลื่น นะครับโหมด โคลนล่องนะครับ โหมดทรายนะครับ โหมดบาฮาเวลาขับทรายใช้ความเร็วสูงนะฮะ โหมดไต่โขดหินนะครับผู้ชม นี่ Raptor ให้มาหมดเลย นะครับ เห็นไหมฮะ โหมดไต่โขดหิน ครับโหมดบาฮาโหมดทราย นะครับโหมดโคลนล่อง โหมดถนนลื่น โหมดสปอร์ตนะครับแล้วก็โหมดปกตินะครับคุณผู้ชมนะครับ7โหมดคุณผู้ชมนะครับโทษที7โหมดนะฮะ ให้มาเรียบร้อยนะครับพวงมาลัยก็นะครับเป็นไฟฟ้า 100% นะครับตัวนี้นะฮะเวลากรณีที่ใช้ความเร็วสูงนะครับคุณผู้ชมมันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะหน่วงให้อัตโนมัตินะครับคุณผู้ชมนะฮะปรับหน่วงให้อัตโนมัตินะครับเราทำให้อาการหน้าไวไม่มีนะครับไม่ต้องกลัวแต่ว่าเราขับในเมืองเบามากสบายมากเลยคุณผู้ชมนะครับ นะครับ นี่คือ Ford Raptor นะครับ 2.0 ลิตรดีเซลนะครับแรงม้าที่ 210 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร เกียร์ e-shifter 10 สปีดนะครับกับสีเทา Conquer Grey ตัวนี้นะครับราคา 1,779,000 บาทคุณผู้ชมนะครับสนใจตกแต่งแบบนี้ชุดเหล็กแบบนี้ติดต่อมาได้ที่เจมกร 007 นะครับ 0655522629 นะครับหรือที่ช่อง YouTube Channel เจมกร 007 ผมมี Facebook Fanpage ด้วยนะครับ Facebook Fanpage เจมกร 007 เช่นเดียวกันเรามีบริการไฟแนนซ์จัดเซ็นให้ถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมนะครับส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมไม่ต้องมาที่โชว์รูมเลยนะครับวันนี้ผมกรเจมกร 07 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามมาด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปนะครับที่ผมจะมารีวิวรถและมารีวิวรถ สวยๆแต่งหล่อๆกันแบบนี้อีกนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากสวัสดีครับ